Break the barrier, it's my area. Need no savior, I'm the rule maker. No matter if it's criminal in this area, I'm the rule maker. Whoa, oh, oh, oh. I'm the rule maker.
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กับ monster ที่น่าสนใจกันอีกครับเนื่องจากว่ามีน้องคนหนึงถามผมมาว่าเอ้ยพี่วันทำไมเห็นพี่วันเอาสไนธาตุลมเนี่ยไปลงในเรื่องของ นักล่าห้วงมิตินะครับจริงๆผมต้องขออธิบายก่อนว่าสไนลมเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมเก่งแบบเก่งถึงขั้นโกงได้เลยนะครับ ถ้าจะเป็นโกงที่สุดนะเท่าที่ผมเห็นก็จะเป็นแสงโกงนะครับแล้วก็สไนธาตุไฟโกงแล้วก็ธาตุลมเนี่ยน่าจะโกงนะครับผมมี 3 ตัวที่ผมรู้สึกว่ามันโกงมากๆนะครับเดี๋ยวขออธิบาย skill passive หรือ skill ติดตัวของสไนลมก่อนนิดนึงนะครับก็คือถ้าสไนลมเนี่ยครับผมถูกตีและมันขึ้นว่าฉลับนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นฉลับนะครับผมน้องจะเป็นการเพิ่มดาบ buff ดาบให้ตัวเอง1 turn แล้วก็จะเพิ่มเกรดให้ตัวเอง 100% นี่คือข้อดีของ skill ติดตัวของน้องนะครับ skill ที่ 2 ของน้องครับผมเป็นการนั่งยองๆนะครับ skill เนี้ยจะเพิ่ม damage นะครับผม 200% นะครับถ้าเราใช้ skill 2เนี่ย damage เราจะเข้าแรงมากๆนะครับแต่ว่าข้อดีของมันไม่ได้มีแค่ damage นะครับก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องนั่งยองๆใช้ skill 2นะครับผมน้องจะมีโอกาส 70% ในการที่จะทำให้ศัตรูโจมตีฉลับนั่นเองครับการโจมตีฉลับคืออะไรการโจมตีฉลับก็คือการโจมตีแบบไม่ติด critical นะครับผมและเป็นการโจมตีแบบดิบๆนะครับมันจะไม่ใช่การโจมตีอัดนะมันจะเขียนคำว่าฉลับฉลับจะโจมตีเบามากๆนะครับผมสมมติปกติเราตีปกติ 5,000 เนี่ยถ้าเป็นฉลับจะเข้าแค่ประมาณหมื่น เข้าแค่แบบหลักพันพันไม่บางทีก็พันสองพันอย่างนี้เป็นต้นนะครับน้อยมากๆเข้าแบบเบามากนะครับ skill ที่ 1 ของตระกูลสไนนี่เป็น skill ที่แบบดีมากๆก็คือน้องเนี่ยจะเป็นการโจมตีทะลุทุกอย่างไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นโล่อมตะโล่หรือ buff อะไรก็ตามที่ ส่งผลต่อไอตัวศัตรูที่จะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นตัวอย่างเช่น buff โล่อย่างเงี้ยปกติถ้าสมมติว่าในกรณีที่เราโจมตี buff โล่เนี่ยมันจะเป็นการโล่เนี่ยก็จะกัน damage ขึ้นมาประมาณ 45% ถึง 50% โดยเฉลี่ยประมาณนั้นใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นการโจมตีแบบดิบๆเข้าไปเลยทะลุโล่เข้าไปเลยอันนี้คือเป็นสิ่งข้อที่ดีของสไนมากนะครับผม แล้วก็ lead เนี่ย lead เป็น lead ต้านทานนะครับผมโคตรงงเลยนะครับ lead ต้านทานในเนื้อหากิวก็น่าจะเล่นเป็นทีมรับนะครับตัวนี้เหมาะกับการเล่นทีมรับมากนะครับอ่ะ rune ที่แนะนำนะครับเป็น rune โทสะวิวนะครับจริงๆให้ดันเลือดมากกว่าพวก damage นะครับแต่ส่วนตัวผมเองอ่ะอยากลองเล่นแบบ damage หนักๆดูบอกเลยว่า one shot kill นะครับเล่น one shot kill มาครับอ่ะเดี๋ยวลองเราไปฟาร์มดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปฟาร์มธาตุน้ำกันนะครับบอกเลยว่ามันมากมันแบบมันจนไม่รู้จะใช้คำว่ามันยังไงเลย ธาตุนี้ดีกว่านี่อันนี้ดีกว่า นี่มาเลย ผมเข้าโหมดต่อเนื่องอยู่แป๊บนึงขออภัยนะครับทุกคน พูดได้คำเดียวว่ามันมากนะครับ เล่นจนแบบผมรู้สึกว่าเอ้ยมันทำไมสนุกจังวะ คิดดูเล่นเล่นจนแบบเพลินอะนะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราต้องเล่นกับทีมตั้งรับนะครับ ถ้าเล่นกับทีมบุกไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะน้องต้องแบบโดนกระทืบหน่อยอะไรเงี้ยเออมาเดี๋ยวลองดู ชึบชึบ มันมากนะครับ เล่นแบบสนุกเพลินนะครับ เล่นเพลินมากๆสำหรับใครที่มีผมแนะนำให้ปั้นนะครับแบบโอ้ดีดีเหลือเกิน โอเค ดันนะครับผม นี่ตรงนี้ อาสไนธาตุลมไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแบบช้าๆชัดๆกันนะครับผม โอเคนะครับผมสไนลมยังนั่ง skill 2ปั๊บเนี่ยเห็นไหมขึ้นคำว่าโจมตีฉลับปั๊บเนี่ยน้องได้ buff ดาบแล้วก็จะเพิ่มเกจให้ตัวเอง 100%นะครับ จริงๆนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นดูดเลือดก็ work เหมือนกันนะครับ ดูดเลือดแล้วก็เป็น rune will เงี้ย work มากๆนะครับนี่นะครับ30,000นะครับตีแรงมากนะผมปึ้งตีธรรมดา 20,000 กว่านะครับในกรณีที่ skill ยังไม่เต็มนะจ๊ะ ถ้า skill เต็มน่าจะเล่นมันมากกว่านี้เยอะมากเห็นไหม buff ดาบปัง นี่ตีฉลับขึ้นปั๊บเนี่ย buff ดาบขึ้นหัวเลยนะครับแค่ skill ที่ 1 พอมี buff ดาบนี่ก็ตี damage คือ 20,000นะครับคือแรงเวอร์มาก ปึ๊บนี่เห็นไหมปังครับ50,000ครับ skill ที่2ครับตอนนั่งยองๆเนี่ยแล้วแบบมี buff ดาบบนหัวเนี่ย50,000นะครับผมโดยที่ไม่ทะลุโดยที่แบบ เขาเรียกว่าไงเนี่ย โดยที่ตัวน้องนี่เห็นไหมปังครับ50,000ครับโดยที่ตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้แบบ damage เวอร์ขนาดนั้นนะคือ damage ผมน้อยมากนะถ้าเทียบกับคนอื่นนะครับผม โอเค ใช้เวลาฟาร์มก็ไม่นานนะประมาณ 50 วินะครับเดี๋ยวลองไปฟาร์มในเรื่องของ guild war ดูฟิก guild war ดูนะครับผม guild war โอ้โห guild war เนี่ยผมไม่รู้จะฟาร์มได้หรือเปล่านะครับลองดูเราต้องใช้ธาตุน้ำไปเยอะๆเนาะ ต้องเข้าบ้านที่มีธาตุน้ำเยอะอีฟิตเนี่ยไม่ไหวนะอีฟิตน่าจะไม่ตีฉลับนะครับผม แป๊บนะ บ้านนี้น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ บ้านบนน่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ น้องสไนธาตุไฟนะครับ แล้วก็ตัวหนึ่งที่จะต้องเป็นตัว heal เนาะเป็นตัว heal นะครับ ผมใช้เป็นลูลู and the Gang ได้ไหมเป็นอาร์คดีกว่านะอาร์คน่าจะ work กว่า ส่วนบ้านล่างนะครับผมอันนี้เราใช้ทีมตั้งรับไปเลยนะครับ ก็ไม่เขาเน้น speed มาแล้วก็เน้นรับไปแล้วกันเนาะน่าจะง่ายกว่าโอเค let's go อันนี้เป็นการสาธิตให้แบบให้เห็นภาพแบบประมาณหนึ่งนะครับผม เหยียบปึ้งทำไมไม่ขึ้นฉลับบ้างวะสไนย่อเลยครับ อันนี้ก็ตีปกติไปสไนย่อเหมือนกันครับปุ๊บ ปึ้ง ถ้าขึ้นฉลับเนี่ยบอกเลยยิ้มรอเลยนะเฮ้ยไม่ฉลับเว้ยอีฟิตอย่า อุ้ยแรงจัดนะครับตีครับ40,000แรงนักใช่ไหมแรงนักใช่ไหม40,000ครับผมสไนยิงสไนธาตุไฟ skill 1เฉยๆ40,000อ่ะเดี๋ยวเรามาดูบีดมองกันว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับผม ปัง <laughs> ไม่ขี้อย่างเยอะไม่ขี้เฉยปังครับผม ย่อครับย่อ โอ้ยโหดจัด สวย ไม่คีนี่ผมอึ้งไปเลยนะฮะ พอไม่คิดปั๊บผมนี่ยืนอึ้งแบบเฮ้ยจริงดิ <laughs> โอ้โหคีเยอะมากนะครับคี80กว่านี่คือเยอะมากนะเยอะกว่าธาตุไฟเยอะเลยนะครับตี 9,000 นะฮะ ต้านทานวะเฮ้ย อย่าเพิ่งตายเพื่อนเรายังไม่ได้ใช้นายเต็มที่เอ้ยอย่าเพิ่งตายซะนายเย็นก่อนพ่อเย็นก่อนปั้งครับผม 9,000 ครับเบาๆไป ปั้งครับผม 15,000 ครับผมเบาๆไป ชึบ ย่อครับจังหวะนี้สายย่อครับยิงเลยปั้งครับผม 40,000 ครับผมตีไปธรรมดา 3,000 นะครับแต่ในธาตุลมเนี่ยมันตีไม่ค่อยขีนะครับงงเหมือนกัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ตีไม่ค่อยขีตัวสไนเองเนี่ยผมแนะนำให้แบบให้ทำเลือดเยอะๆหน่อยนะไม่ต้องหนัก damage มากก็ได้นะครับคือจะว่าไงตัวมันบางมากนะครับผมหนัก damage มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับอ่ะเรามาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับว่าปั้งครับผม 20,000 ครับคือว่าขนาดมันลดคีลงนะลดคีลงก็ 20,000 กว่านะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่ไปเพื่อน auto ไป ปื้มโอ้โหคีเมล่าโอ้โหโอ้คีเมล่าแรงจริงว่ะ อุ้ยแรงแรงแรงมากคีเมล่า อุ้ยแรงแรงแบบแรงเวอร์เลยอ่ะอึ้งไปเลยเมื่อกี้โดนคือเงือกผมไม่ได้บางด้วยโดนชกไปทีแบบโอ้โหหน้าสั่นครับผมจังหวะนี้ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวจริงหน้าสั่นเลยฮะเมื่อกี้แรงเกินแม่คุณ ป้างครับผมเรียบร้อยครับผมใช้ได้ใช้ได้ก็อยู่ในโหมดของ ตัวที่น่าเล่นเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวลองเข้าอีกสักบ้านนึงแล้วกันนะครับเอาแบบบ้านธาตุน้ำเยอะๆผมค่อนข้างชอบบ้านธาตุน้ำเยอะมันตีง่ายไงมันจะได้แบบเฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้ ต้องใช้ม้านะครับทีมนี้ผมต้องใช้ม้าธาตุไฟมาค้ำนะครับมาค้ำเน้นเลยว่ามาค้ำนะครับส่วนบ้านอันนี้ ใช้ธาตุลมมาค้ำนะครับผมแพนด้านะครับเป็นแพนด้าธาตุลมนะครับแล้วก็ตัวสไนได้นะครับสไนสามารถยิงทะลุแบบเพลินๆได้เลยนะครับ น้องสไนอยู่ไหนเอ่ยโอเคแล้วก็เป็นตัวฮิวตัวหนึ่งนะครับเป็นพัดลมดีกว่านะ safe กันนะครับผม มาลองดูนะจ๊ะ ชึบอันนี้ม้ากลางเกาะก่อนนะครับผมเดี๋ยวโดนซวยเดี๋ยวจะซวยมานะครับผม สวยโอ้โห stun เลยปั๊บ ใจเย็นเพื่อน เดี๋ยวเรามาโชว์ประสิทธิภาพของสไนกันว่ามันจะแรงแค่ไหนกันเชียวนะครับขอให้คีเถอะพ่อจริงๆโอเคนะครับดูนะ skill หนึ่งนะครับจะเข้าแรงเท่าไหร่เราตีโพไซดอนนะครับไปเพื่อน ปึ้งครับ 20,000 ครับ อันนี้คือชิวๆไปเลยนะ 20,000 นะครับผมโห ก็ถือว่าได้อยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะครับผมถ้าใส่ดูดเลือดมันจะน่าเล่นมากกว่านี้ค่อนข้างเยอะมากๆเพราะว่าตัวน้องจะ support ของตัวน้องเองด้วยนะครับถือว่าดีมากนะครับผม อันนี้ขนาดใส่โทสะยังตีไม่ค่อยแรงเลยนะครับอันนี้อาจจะ หนักหน่วงหน่อยนะครับผมตีปั้งเข้าให้โอเค ถ้าใส่ EX ผมว่าก็มันเหมือนกันนะจริงๆถ้าใส่ X ก็น่าเล่นอยู่นี่ฉลับนะครับตีฉลับแล้วนะครับอ้าวฉลับใช่ไหมเรียบร้อยบินไป อันนี้เราก็ auto ได้แบบชิวๆนะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถค้ำธาตุม้าธาตุ ไฟได้นะครับผม ก็ไม่แน่นะ <laughs> ก็ไม่แน่นะถ้าม้าแปลงร่างซักก่อยเกิน ใจเย็นเพื่อนตีก่อนปึ้ง snipe ยิงปังครับผมโอ้ครึ่งหลอดเฮ้ย snipe skill 2ยองย่อนี่2ยองย่ออะไรคือยองย่อวันบอกที นี่ตีไปเดี๋ยวเราเอาพัดลมก่อนแล้วกันนะรำคาญมันไม่ใช่อะไรหรอก เปิดเกาะสวยงามครับผม snipe บอกเลยว่ายิ้มแฉ่งครับเอ้ยใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอ้ย20,000ครับเบาๆไป20,000สวยงาม ตีไป ตีไปครับ ตีไปครับผม snipe ยิงครับผม 4,000 ครับผมโอ้โหทำไมรู้สึกว่าวามันไม่เหมือน5ดาวเลยวะย่อครับย่อสายย่อครับบอกเลยว่าน่าจะ one shot หรือเปล่าโอเคเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโอ้โหเอ็กว่ะ ยิงครับปั้งครับผม 20,000นะโอ้โหใช้ได้อยู่นะ 20,000 ก็ใช้ได้อยู่นะเอ้ยใจเย็นวาอย่าเพิ่งเอ็กเยอะเอ้ยเซอร์อุ้ยเข้าเยอะเหมือนกันเข้าเยอะเหมือนกันโอเคเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปทดสอบ snipe ใน arena กันดูว่าถ้าตั้งบ้านมันจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับ คีเมล่านะไหนมานี่ดิ หมั่นไส้การส่วนตัวเลยคีเมล่า ย่อเลยครับจังหวะนี้เราต้องย่อแหละเอ้ย ปึ้งครับ อนุบิดน่าจะช้ากว่า snipe นะรู้สึก บอกเลย one shot ก็มาครับผม <laughs> ชิวๆไปน้อง <laughs> โคตรโกงนะครับผม snipe โกงมากครับผมทุกท่าเลยโกงจัดๆเฮ้ยทำไมไอตัวนี้มันตีแรงจังวะ ไอเขาเรียกว่าอะไรคิเมล่าเนี่ยมันตีแรงจังวะย่อก่อน ปีกไม่ <laughs> ปีกก็นานหมดเหลือเกินนะจริงปีกก็นานนานนะครับผม นี่ยิงไปเลยครับผมยิงไปเลยครับยิงไปเลยโอ้โหครึ่ง <laughs> เยอะอยู่นะ 70% นะครับเลือดหายไปอันนี้คือ skill ไม่เต็มนะถ้า skill เต็ม จะโหดกว่านี้เยอะมากนะครับผม ยิงไป ยังไม่มันยังไม่มันจังหวะนี้ buff ดาบอย่าให้ขาดครับผม buff ดาบอย่าให้ขาด ยิงเลยครับปั้งโอ้ยไม่ขี้เอ้ยเฮ้ยไม่ขี้ไม่ขี้เฮ้ยใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ เหมือนกับเอา snipe ไฟมารีวิวนะไม่ใช่รีวิว snipe ลมนะเนี่ยรู้สึกแต่ว่าตระกูล snipe มันเก่งจริงครับผมเอาย่อแล้วครับจังหวะนี้ ต้องย่อแล้วแหละเฮ้ยเฮ้ยกอแตกปั้งครับผม 50,000 <laughs> โคตรแรงนะผม snipe ธาตุไฟแรงจัดๆนะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบในเรื่องของ arena กันดูแล้วกันว่าเอ้ย ผมเนี่ยจะเข้าบ้านแบบมันจะเก่งแบบไหนถ้าเจอบ้านแบบไหนนะครับอ่ะเราจะตั้งกันบ้านเป็นธาตุน้ำหมดเลยนะครับแต่ว่าธาตุน้ำเนี่ยก็คือจะไม่ให้แบบ damage มากนะครับผมก็อาจจะเป็น ตัวไหนดีคาคิแล้วกันเนาะแล้วก็ ตัวของโอดินนะครับผมเฮ้ยโอดินไม่ค่อย work ของอันนี้ก็ได้ไอ ตัวไหนนินจานินจาขอแบบไม่ค่อยแบบถึกมากนะครับบาร์บีคิงนะครับผมแล้วก็ตัวของเงือกนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับลองดูนะ แล้วก็เป็นสไนนะครับสไนจริงๆอาจจะสู้พวกนี้ไม่ได้หรอกแต่ว่าลองมา test ดูว่า damage ของจริงๆมันจะไปประมาณไหนนะครับผม ชึบฉลับแล้วนะครับตั้งค่าเลยครับจังหวะนี้ ดูนะตีฉลับไหมฉลับครับผมบอกเลยมึงเสพแล้วนะครับฉลับนะ ดูนะครับผมใจเย็นฟุกิใจเย็น ป้างครับ 40,000 ครับ โคตรแรงอ่ะ 40,000 แรงจัดนะครับผม ขอแค่นั่งบอกตรงนะครับผมตีปุ๊บไม่ฉลับครับไม่ฉลับครับ ฉลับไหมไม่ฉลับครับ ฉลับโอเคตั้งค่าเลยแต่มันบางนะผมยังบิวเรียบร้อยครับ ป้างครับ 30,000 ครับผมเอ้ยตีธรรมดาดิตีธรรมดาป้างครับผม 14,000 ครับเอ้ยอย่าเอ็กเยอะอย่าเอ็กเยอะขอร้องโอ้ฉลับครับตีป้างครับผม ดู ป้างครับผม <laughs> ถ้าใส่ดูดเลือดผมว่ามันมากถ้าใส่ดูดเลือดผมว่ายังไงก็มันนะครับผมแต่ดูดเลือดต้องรูนถึงนะเอาละครับผมจังหวะนี้เราย่อแล้วครับผมเอาละครับมาเองนะในเรื่องเราเองนะเฮ้ยฟุกิใจเย็นเพื่อน มานี่มานี่สิโอ้โห 40,000 ครับ โอ้โหชี้ได้ไงเออ แรงอยู่นะ แรงอยู่นะเฮ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ ว้าเรียบร้อย โอเคผมว่าสไนธาตุลมเนี่ยผมแนะนำให้ปั้นนะครับมาเพราะมันเก่งมากๆเลยนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับและใครที่มีมันอยู่ก็แนะนำให้ปั้นนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับผม